ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ น้ำพกดาจะอีกตามเคยครับวันนี้ครับ วันนี้ครับ กินตำมะม่วง แซ่บๆพี่น้อง กินตำมะม่วงอร่อยๆครับนี่ วันนี้ครับหาพี่น้องมึงครับพี่นะ ตำมะม่วงตำเองพี่น้องนะ ตำมะม่วงสมๆแซ่บๆวันนี้คิดอยากพี่น้องวันนี้คิดอยากครับ อย่างนี้ผักพี่น้อง ผักกันจอง งามๆแล้วก็มีผักกระแยงพี่น้อง ผักกระแยงบ้านเฮาพี่น้องเนี่ย งามๆพี่น้องอะ กินกับตำมะม่วงครับ อย่างนี้ผักหอมป้อมพี่น้องผักหอมป้อมมะเหงาหนึ่งพี่น้องอะ งามๆครับ พาพี่น้องมา กินตำมะม่วงน้ำนะจ๊ะครับเนาะ แซ่บๆครับมื้อนี้ บ่มีหยังมากมายพี่น้องนะวันนี้คิดอยากตำมะม่วงพี่น้อง ตำมะม่วงแซ่บๆนะ ให้พี่น้องเด้อคำเด้อพี่น้องนะ เอาพี่น้องมา อืม อืมพี่น้อง กลับมา อืม ของป้อมพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ เรานี่สมเจ้าพี่น้อง สมเจ้าแต่วันนะพี่น้องเด้อหากคุณไม่กล้าได้กินครับ มันเป็นมือเลิกย้ำนี่พี่น้อง ไปหาปลาคายากับพี่น้องนะ ปลาคายา ปลากระแยงบ้านเราพี่น้องนะ พันเลยพี่น้องนะ อันนี้ว่าได้พันตับแล้วพี่น้องเด้อ พันหนึ่ง เนี่ยครับผักกินตามงมงบักบงพี่น้อง กินให้พี่น้องมึงนะครับเออเดี๋ยว อืม สุดยอดพี่น้อง อืม ในการครับในการเลย คำคำนี่กินโอ้โหมีแห้งหยาบพี่น้อง ผักกระแยง กินกับยังกระแซ่พี่น้อง แกงห้อยก็ดีแกงอ่อมก็ได้ อือหือ น้องพี่น้องเด้อ ไผ่สมเชาครับ เดี๋ยวผ้าอื่นไรเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวข้อแห้งได้อื่นไรเลยมันกินกันพี่น้อง อือหือ อืม แก่ น้องนะ แกงเส้นหอยนี่ครับพี่น้องเลย ผักกระแยงคิดคิดคิดหอยตอนเจียวเขาพี่น้อง เจียวเขาไปไหมต้มหอยแกงหอยครับอม เสียบเลยครับ พี่น้องนะ สัปดาห์นี้นะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามนะจ๊ะและพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนะจ๊ะครับครับสวัสดีครับ